สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ ส่องชีวิตดีๆ ดาราสาวดังหลังเปิดตัวแฟนใหม่เที่ยวต่างประเทศฉ่ำ เปิดตัวแต่ไม่เปิดหน้าอีกคู่สำหรับอุ้มลักขณาที่หลังจากเธอพบรักครั้งใหม่ก็เผยมุมสวีทหวานใจคนใหม่อยู่เรื่อยๆ แต่ไม่เปิดหน้าให้เห็น ท่ามกลางคนบันเทิงและแฟนคลับแสดงความยินดีกับรักครั้งใหม่ของเธอ ดีใจที่ได้เห็นมุมมุ้งมิ้งของเธอกันอีกครั้ง ตอนนี้สาวอุ้มพร้อมแฟนหนุ่มควงแขนไปเที่ยวที่ต่างประเทศอีกครั้งกระทบหิมะ แต่เมื่อเธอโพสต์อินสตาแกรมอวดโมเมนต์กอดกับแฟนหนุ่มกลางบรรยากาศหนาวเย็น ก็ทำทุกคนแซวหนาวยังไงให้อบอุ่นขนาดนี้เนี่ย